บทที่เจ็ด ทำตัวน่าสงสัย อ๊อย เจ็บนะ เสียงประท้วงชวนแสบแก้วหู เสี่ยวเฉิงถูกลากมาไกลจากร้านเขียงเนื้อ ไม่รู้เจ้ากระทิงนี่จะลากนางไปถึงไหน มือทั้งหยาบใหญ่ ระบมไปหมดแล้ว ต่อสู้กับไอ้เฒ่าหัวล้านเมื่อวานนี้ ข้อมือยังเคล็ดอยู่ ไม่เห็นใจกันเลย ดูซะให้เต็มตา ขืนทำตัวอวดดี ไม่ว่านอนสอนง่าย ที่นั่นจะกลายเป็นบ้านหลังที่สองของเจ้า เสี่ยวเฉิงหันไปมองทิศตรงข้าม เห็นเป็นร้านไม้โออาประดับโคมแดงสิบพวง ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นเพศชาย หน้าประตูมีผู้คุมสองคน หนึ่งคนถือดาบ หนึ่งคนถือหอก นั่นคือทางเป็นนรกหรือไง ทำไมต้องเฝ้าแน่นหนาขนาดนั้น ที่ ที่นี่คือ เสี่ยวเฉิงจึงพูดไม่จบ เสียงราบเรียบสวนขึ้นมาอย่างรู้งาน หอนางโลม มันคือหอนางโลม เขาพูดได้อย่างน่าชังนัก หอนางโลมคือสถานเริงรมอโคจร จะเรียกว่าบ้านได้ยังไงกัน เว้นเสียแต่ว่า คำนึงมาถึงตรงนี้ เสี่ยวเฉิงเบิกตาโพลง รีบแหงนหน้ามองคนตัวสูง แล้วย่นจมูกใส่เขาไปที่หนึ่ง เสี่ยวเฉิงหัวเสียจนอยากทึ้งผมไอ้หมอนี่สักทีสองที หอนางลมบ้านเจ้าน่ะสิ เทียนหมิงเจอ ท่านบังคับให้ข้ามาตลาดด้วย ก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะงั้นเหรอ เสี่ยวเฉิงโกรธมาก โกรธจนเผลอกำนิ้วมือเป็นกำปั้น แล้วซ่อนไว้ใต้ชายแขนเสื้อ ยิ่งในฝั่งคำตอบของเขา มันยิ่งทำให้นางควบคุมตัวเองไม่อยู่ เผลอหวดกำปั้นเคาะคางหมิงเจ๋อไปที่หนึ่ง ต่อด้วยกลด่าไปยกหนึ่ง อย่าให้ข้าทำตัวดี ทั้งอย่าให้ข้าว่านอนสอนง่าย ขอบอกชัดๆตรงนี้ว่าข้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยง ข้าคือข้า มีความคิด มีความรู้สึก ผิดกับท่านที่เย็นชาไร้หัวใจ นิสัยร้ายกาจ ซ้ำร้ายยังป่าเถื่อน นี่ยังไม่นับที่ชอบข่มขู่ข้าทางสายตาอีกนะ เวรกรรมของข้าแท้ๆที่เกิดมาเจอคนอย่างท่าน ผู้ชายคนโอหังเมื่อครู่หายไปไหนแล้วล่ะ ก็นางเล่นดากราดซะจนมีเจอชะงักไปดื้อๆ เขาจึงงงๆไปบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา โดยกมลสันดานหมิงเจ๋อควรโกรธเสี่ยวเฉิง นางต่อยข้างเขายังเต็มแรงเชียวนะ หมิงเจ๋อขายเสี่ยวเฉิงให้หอนางลมตอนนี้ก็ยังได้ แต่เขากลับไม่ทำอะไรเลย เว้นเสียแต่อ้างนิ้วมือลูบใต้คางของตัวเองเบาๆ เมื่อวานนี้หมิงเจ๋อถูกนางโจมตีไปแล้วหนหนึ่ง เรี่ยวแรงของนางมีอยู่จึงเดียว กำปั้นเล็กๆนั่นจะทำอะไรได้ ทว่าวันนี้ต่างออกไป กำปั้นเล็กๆนั่นทิ้งรอยแดงไว้ใต้คางของหมิงเจ๋อ พักหนึ่งมันขึ้นก้อนปูดไม่ต่างจากลูกมะนาว หมิงเจ๋อรับรู้ได้ว่าครั้งนี้นางโกรธมากจริงๆ ทั้งนี้คำพูดของนางช่วยเตือนสติหมิงเจ๋อได้เป็นอย่างดี เขาเพิ่งตรัสรู้ได้ว่าการพานางมาแสดงตัวต่อหน้าหอนางโลมต่อให้มีเจตนาแค่ข่มขู่เท่านั้น แต่มองอีกด้านหนึ่งให้ลึกซึ้งจึงพบว่านี่เป็นการดูแคลนสตรีอย่างหนึ่ง งั้นนางเดือดดาลและโกรธขนาดนั้น มันก็ถูกต้องแล้ว อี้หลิง เจ้ากล้าไปจากข้ากันเหรอ มัวแต่ฉุกคิดอยู่ได้รู้ตัวอีกทีสาวสวยก็เดินทิ้งช่วงไปไกลแล้วหมิงเจ๋อรู้สึกผิดอยู่พอตัวทว่าจะให้เอ่ยปากขอโทษก่อนก็ใช่เรื่อง เอาเป็นว่าค่อยขอโทษนางด้วยวิธีอื่น ก็แล้วกันหมิงเจ๋อวิ่งตามไปติดๆคราวนี้เป็นหมิงเจ๋อที่คอยเดินอยู่ข้างหลัง ทว่านางยังโกรธอยู่ไม่ยอมพูดอะไรกับหมิงเจ๋อแม้แต่คำเดียวไม่รู้เป้าหมายปลายทางของนางคือที่ไหนนางจะเอาแต่เดินเรื่อยเปื่อยไม่ได้เด็ดขาด เมืองเหยียนจงไม่ใช่เมืองหลวงแต่กว้างขวางรองจากเมืองหลวงแค่หนึ่งส่วนเท่านั้นเดินมั่วๆอาจจะพลัดหลงได้ คนตัวโตตระหนักได้จึงคว้าเรียวมือมากุมไว้ครั้งนี้รู้สึกได้เองว่าหมิงเจ๋อสัมผัสเสี่ยวเฉิงอย่างนุ่มนวล ถ้าทำมารดาเลี้ยงกำมะลอของลูกๆหายไปพวกสองแฝดจอมวายร้ายต้องร้องไห้งอแงจนบิดาคนนี้แก้วหูระเบิดตายแน่ๆวี่หลิง เจ้าไม่มีสิทธิ์มาเล่นแง่กับข้าเวลานี้เราควรกลับบ้านได้แล้ว ชายหนุ่มรั้งให้เสี่ยวเฉิงหยุดเดินคราวนี้น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปไม่ได้เย็นชาเสียทีเดียวแต่ก็ไม่ได้นุ่มนวลขนาดนั้นเท่านี้หญิงสาวผู้มาจากต่างโลกก็สัมผัสได้แล้วว่าหมิงเจ๋อพยายามทำให้นางหายโกรธเขาคงสำนึกได้แล้วสินะ ข้าไม่ได้เล่นแง่เพียงแต่ข้าหิวเหมือนไส้จะขาดแค่อยากหาอะไรรองท้องก่อนเท่านั้น จริงๆก่อนหน้านี้ก็โกรธนั่นแหละแต่เห็นคนตัวโตทำหน้าหงอยก็อดใจอ่อนไม่ได้จริงๆ ต่อให้หมิงเจ๋อจะชอบทำตัวร้ายๆใส่แต่เขาไม่เคยลงไม้ลงมือกับนางงั้นก็ถือว่าเขามีจิตสำนึกและมีมนุษยธรรมอยู่บ้าง อีกอย่างเขาปฏิบัติกับนางนุ่มนวลขึ้นก็บ่งชี้ได้ว่าเขากำลังปรับตัว คงเพราะหมิงเจ๋อไม่ได้อาศัยอยู่กับเพศหญิงมานานจึงคุ้นชินกับการทำตัวหยาบกระด้างไปหน่อย เช่นนั้นก็ซื้อเกาลัดคั่วสามถุงแล้วกันหมิงเจ๋อพูดส่งๆพร้อมยัดถุงเงินใส่มือเสี่ยวเฉิงเขาชี้ให้นางไปต่อแถวเอาเองส่วนเขาน่ะเหรอเดินดุ่มๆไปยืนกอดอกรออยู่ริมถนนอีกฟากหนึ่ง เห็นว่าร้านนี้ขายดีและขึ้นชื่อหมิงเจ๋อจึงอยากให้ซื้อมากหน่อยจะได้เอาไปฝากเจ้าลูกหมูด้วย เสี่ยวเฉิงมองเขาคนนั้นแล้วส่ายหน้าอย่างนึกเอ็นดู ในสายตาของนางเริ่มคิดว่าเขาเองก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดไว้ตั้งแต่แรก อย่างถุงเงินนี่สุดท้ายก็ตกมาอยู่ในมือของนาง เช่นนั้นหมิงเจ๋อไม่ควรไปโกรธลุงขายเนื้อเขาเกิดก่อนโตก่อนเคยมีเมียมาก่อนย่อมรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร ต่อแถวไปพลางเสี่ยวเฉิงก็คิดเรื่อยเปื่อยไปพลางแต่ถึงกระนั้นนางไม่ลืมเอี้ยวหน้ากลับมามองหมิงเจ๋อเป็นระยะหันกลับไปทีไรก็ยังเห็นเขายืนรอเสมอ แต่ทว่าบัดนี้เจ้าตัวหายไปไหนเกาลัดคั่วก็ได้แล้วเงินก็จ่ายแล้วเหลือแค่เดินทางกลับบ้านเท่านั้นเขารีบนักไม่ใช่เหรอแล้วหายไปไหนแล้ว การหายตัวไปของหมิงเจ๋อทำเสี่ยวเฉิงร้อนใจ นางหวั่นว่าจะเกิดไม่ดีไม่ร้ายขึ้น ต่อให้หมิงเจ๋อร่างใหญ่เหมือนกระทิงป่า แต่เขาอาจถูกพวกนักเลงเจ้าถิ่นลากไปทำร้ายก็ได้ วิธีหมาหมู่คนพวกนั้นถนัดนัก ยิ่งยุคโบราณแห่งนี้ไม่มีกฎหมายตายตัว การหายตัวไปของหมิงเจ๋อยิ่งน่าเป็นห่วงเข้าไปใหญ่ เสี่ยวเฉิงก้าวขาถี่ๆเดินลัดเลาะตามตรอกซอกซอยแถวนั้น ภาวนาให้เจอหมิงเจ๋อในทุกย่างก้าว ยามนี้เบ้าตาสีน้ำตาลอ่อนเริ่มรื้นหยาดน้ำตาขึ้นมาเล็กน้อย นางกลัวมากนะกับการพลัดหลงอยู่ในต่างแดนเช่นนี้ เมืองเหยียนจงผู้คนเบียดเสียดพลุกพล่าน การจะตามหาใครสักคนไม่ใช่เรื่องง่าย คนสวยจนจะร่ำไห้อยู่รอมร่อ แต่แล้วดวงตาอ่อนไหวก็เบิกกว้างขึ้น เมื่อเห็นร่างสูงที่ตนคุ้นเคยยืนสง่าอยู่ในตรอกซึ่งห่างจากร้านเกาลัดคั่วแค่สามจัง นางไม่เข้าใจว่าหมิงเจ๋อไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม มิหนำซ้ำยังหันหลังให้ถนนเส้นหลัก ราวกับว่ากำลังยืนเจรจากับใครอยู่ จริงด้วย และไม่ผิดแน่ เทียนหมิงเจ๋อกำลังคุยกับใครก็ไม่ทราบ แต่ร่างสูงกำยำของเขาบังคนผู้นั้นจนมิด ด้วยความสงสัยเสี่ยวเฉิงพยายามเขย่งเท้าก็แล้ว ยืดคอก็แล้ว ล้วนไม่เกิดผล มีเพียงวิธีเดียวก็คือ เดินข้ามฝั่งไปหา จึงจะรู้ว่าหมิงเจ๋อกำลังยืนคุยกับใคร เสี่ยวเฉิงรักษาลมหายใจอย่างดี อีกนิดเดียวคงเรียกว่ากลั้นหายใจแล้วกระมัง โชคไม่ดีที่เสี่ยวเฉิงยังไม่ทันเห็นว่าคู่สนทนาของหมิงเจ๋อเป็นใคร เสี่ยวเฉิงก็ต้องหยุดฝีเท้าอยู่แค่ตรงนั้น พร้อมกับใช้สองมือแหย่หูตัวเอง นางบอกตัวเองในใจอย่างลนลาน ไม่ ข้าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น